สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะทุกท่าน วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันจันทร์ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นทุกคน วิ่งลูดนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจะให้เป็นการหาความน่าจะเป็นทุกคน ไม่ได้จับเข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้จับหลุดทุกวันนะคะฮานอยมัดรวมนี้นะคะ ทุกคนใจก็เอามาจากฮานอยเด่นแยกแต่ละหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้ใจก็มีมัดรวมให้นะคะ ใจก็เลยจับคู่ออกมาให้วันละแปดคู่เผื่อท่านจะชอบนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่สิบสองกันก่อนดีกว่าว่าเข้าไหม วันที่สิบสองนะคะ ใจให้เด่นสองและเจ็ดทุกคนมาบอกเบอร์นี้นะคะหน่อยเช้านะคะมาแปดสี่เจ็ดสามศูนย์นะคะจับคู่หลุดทุกคนเจ็ดสามจับสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดบริจับให้แล้วค่ะ เด่นมาเจ็ดหน่วย เอช ดี นะคะมาเจ็ดหกหนึ่งสองหกเด่นมาสองจับคู่หลุดหน่วยอาเซียนมาเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าหนึ่งเด่นมาเจ็ดจับคู่หลุดนะคะหน่วยสตาร์มาห้าสามสี่หกหนึ่งมาเลขเด่นประจำวันทุกคนในสตาร์เมื่อนี้หน่วยทีวีมาเจ็ดห้าเก้าสามสามหลุดนะคะหน่วยท้องถิ่นมาเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สี่มาสองเจ็ดเจ็ดศูนย์เต็มๆค่ะทุกคนหน่วยท้องถิ่นนะคะ นี่แหละทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะใจก็ขอให้ทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังนะคะสำหรับวันที่สิบสามเด่นอยู่ที่เก้าและเจ็ดนะทุกคนเจก็มาจากมัดรวมหน่อยของคลิปหน่อยเด่นแยกละค่ะทุกคนมาดูคู่นะคะเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า เจ็ดค่ะเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะทุกท่านค่ะคู่ตัวเด่นก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะคู่ที่ชอบเจ็ดสามสามเจ็ดทุกคนมักค่อยตามค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ๊ะค่ะทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ